สวัสดีครับ กับผมตี Autotech CarDesign นะครับ กับรถ Toyota Yaris โฉมปี 2014 ถึง 2017 นะครับ ชุดติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ในรถคันนี้ มีทั้งตัวเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ แบบ 4 จุด พร้อมจอแสดงผล ได้คุณสมบัติทั้งเสียง แถบไฟแยกซ้ายขวา และตัวเลขบอกระยะนะครับ ชุดไฟซีนอนหน้ารถนะครับ รุ่นนี้เป็นหลอด H4 นะครับ สูงต่ำอยู่ในหลอดเดียวกัน ตัวเซ็นเซอร์นะครับ เป็นตัวแสดงผลเกาะบนกระจกมองหลัง ชุดเครื่องเสียงเป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะครับ พร้อมกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังแบบ USB ต่อเข้ายังเครื่องเล่น มีแอปพลิเคชันของตัวกล้องนะครับ อัปเดตฟังก์ชันเป็นตัวเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ มีเส้นกะระยะ มาชมการใช้งานของตัวเครื่องเล่นกันต่อนะครับ ด้วยคุณสมบัติของตัวจอ Android นะครับ สามารถดูหนังฟังเพลงแอปพลิเคชันต่างๆได้ แบ่งภาพ 2 จอได้นะครับ คุณสมบัติของตัวกล้องรายละเอียดกล้องหน้า 1080p นะครับ กล้องหลัง 720p เป็นระบบ AHD รองรับหน่วยความจำการ์ดสูงถึง 64 จิกนะครับ มีระบบ ADAS แจ้งเตือนการขับคร่อมเลน หรือว่าหลุดออกนอกเลนนะครับ มีฟังก์ชันการสแกนไปยังหน้ารถนะครับ หากความเร็วและการทิ้งช่วงระยะไม่เหมาะสมนะครับ ระบบกล้องจะแจ้งเตือนเพื่อความปลอดภัย ในฟังก์ชันอื่นๆของตัวกล้องบันทึกนะครับ สามารถเปิดดูไฟล์ภาพได้ สามารถกด snap ภาพนิ่งได้นะครับ การล็อกไฟล์ภาพ การเข้าชมคลิปต่างๆนะครับ แยกหมวดหมู่นะครับ เป็นภาพวิดีโอกล้องหน้า กล้องหลัง ภาพอยู่ในหมวดของล็อกไฟล์และภาพนิ่ง โหลดแอปพลิเคชันต่างๆเพิ่มเติมได้นะครับ ในเครื่องมี Netflix มีจุ๊บ YouTube Google Map มาให้พร้อม กับ Android เวอร์ชัน10 นะครับ สเปค RAM 2 ROM 16 RAM 2 ROM 32 และรุ่นต่างๆที่ร้านมีครบนะครับ รองรับระบบกล้อง 60 องศาได้ก็มีครับผม สนใจงานติดตั้งกับเรา ติดต่อได้นะครับ ตรงกันข้ามปตท.วนารมย์ อุบลราชธานี ถนนเลี่ยงเมือง หมายเลขติดต่อ 0636499956 ครับ ชุดนี้เป็นใบปัดน้ำฝน 3M แท้นะครับ เสาอากาศครีบฉลาม กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลัง ชุดไฟซีนอน มีรับประกันนะครับ 6,000K ชุดรีโมทกันขโมยแบบกุญแจรีโมทพับได้ เครื่องเล่นเดิมเสาอากาศเดิมนะครับ และเปลี่ยนฟิลเตอร์แอร์ก็มีบริการนะครับ สวัสดีครับ